ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมาเล่นจันนากันกับสกินใหม่ Battle Queen จันนาจ้า รีคอความสวย ชอบมากปีกกระเทย คือแบบ โอ้ยฉัน love อะคือตอนแรกคิดว่าจะไม่ซื้อ แต่ว่าไม่ได้อะคือมันสวยเกินไปมันต้องมีอะถึงแม้จะไม่ค่อยได้เล่น support หรืออะไรก็เถอะ แต่มันสวยขนาดนี้มันต้องซื้อปะฝั่งหนู skill มันไกลกว่าฉันไปต่อท่าสองไม่ค่อยได้เลย กลับก่อนกลับก่อน เราไม่ต้องรีบค่ะ เราฟาร์มเฉยๆก็ได้ อุ้ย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 มีใครกระโดดมา ใครกระโดดมาอะไรคะ โอ้ยมาเอาอะไร มาเอาอะไร เออเออตายไปให้หมด <laughs> พายุความสวย พายุความสวย ยกขึ้น slow อาตีอาตี โอ้ยถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน ไม่นะไม่นะเอ๊ะนี่แน่ ตี ตี วิธีเดียวเองอะ ไม่นะไม่นะ โอเคถอยก่อนนะ ระวังนะคะเธอ โอ้ยเกือบตาย ฉันว่านะ ฉันว่านะ ฉันทำอะไรเลิศๆได้ อะไรประมาณนี้นะคะ อะไรประมาณนี้นะคะ ฉันเวลหกแล้ว แต่ฝั่งนู้นก็เวลหกพร้อมตบเหมือนกันอะ มันเป็นอะไรที่อันตรายมากเลยนะ รอให้นางหิวเหมือนตอนนั้นนะคะ ให้นางเข้าป้อมมาอีก เป็นอะไรที่เลิศดี เออเนี่ย เข้ามาโดนป้อมตีแล้วหนึ่ง เอาเลย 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 อืม อืม เว้ย นางกด ulti ว่ะ ซีเรียนอะ อยู่ในพายุ เดี๋ยวฉันจะฮิวให้ เออ นั่นละ ซีเรียนเหรอ เอาซีเรียนก็ได้นะ เดี๋ยวฉันคุมแอชก่อน อืม slow แอช อืม แฟดเลยว่ะ กลับกันหมดละ ตีบ้านสิคะ นี่แน่ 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 ตีอีก นี่แน่ มากันหมดเลยอีดอก เออ กูเข้าไปข้างบนก็ได้ <laughs> กูไปตายข้างบนก็ได้ อืม กูไปตายข้างบนก็ได้ <laughs> มานี่เดี๋ยวนี้ ไปไหน แอดยิงโคตรแรงเลย อะไรก็ไม่รู้ อุ้ย <laughs> ulti แอดไม่โดนนะคะ นั่นแหละ ตายแทนนะคะ ช่วยยิงให้หน่อย โอ้ย อ่ะ ใส่ rocket ให้ อ่ะ ใส่โล่ให้ พยายามสุดชีวิตแล้ว knock up ยิงมัน เออ แอดยังอยู่อีกเหรอ แอดยังอยู่เลย มิดสู้ อืม ใส่โล่ให้ อืม ไปไงดีวะ แป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะ เฮ้ย เออ เออ อะไรประมาณนั้น อะไรประมาณนั้น ตีบ้านเลย ตีบ้านเลย อืม นั่นละ ฟาร์มไป เอาอีก เดี๋ยวช่วยตีอีก ปักหัวตรงนี้เลย โอ้ อืม อย่านะคะ อย่านะคะ ยังไม่ต้องกลับก็ได้นะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย อืม ตามล่ามันได้เลยค่ะ นั่นแหละ เดี๋ยวจะเข้าไปนะ เดี๋ยวจะเข้าไปนะ นี่นะ นี่นะ ไปไหนละ ไปไหนละ เอ็กซอไม่ทันวะ ล็อกเก็ต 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 ulti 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 เอ็กซอ อ๋อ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  อืม มันมี ulti ว่ะซีเรียนอะ เอ้ยเอ้ยหนีได้ปะ เออ วิ่ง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  slow อะไรเยอะวะ เออแข่งหนีทันอยู่ ไปช่วยกลางดีกว่า ไปช่วยกลางดีกว่า เพราะว่าเราวิ่งไวมาก ดันกลางได้เลย นี่แน่ เออ กลับไปช่วยล่าง หนีได้ปะ เออ ยิงช่ำยิงช่ำอืม นั่นแหละ พายุความสวย นี่แน่ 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 ยิงมัน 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 อุ้ย อีซีเรียสมี ulti แล้วอีดอก นี่แน่ เออ ฆ่ามัน เอาอีก เอาอีก โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยไม่เอาแล้ว ไม่เอาละค่ะ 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 ยื้อสุดชีวิต อุ้ยแต่เพื่อนมาเก็บให้ นั่นละค่ะฟิโอล่า น่าจะจวงได้นะ อืม โอ้โห มาข้างล่างกันหมดแล้ว อะไรกันเยอะแยะอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยได้ปะเนี่ย ทำไมอะไรดูแบบ โอ้ว้าว รอดปะเนี่ยโอ้ยังรอดอยู่เลยอ่ะ ไม่ก็ skinny มากเลยอ่ะ skinny period ความสวย มาช่วยละ อะไรอ่ะ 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 slow ยก ตามทันนะเนี่ย นางไปไล่ใคร เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปตามฟิโอล่าดีกว่า อ่ะ slow ให้ อ้าว ได้ค่าเฉย ฉันว่า <laughs> เอ่อกด rocket เลยละกัน slow ให้อีก โอ้ยไม่นะ ออกไปอะไม่ยุ่ง ไม่นะไม่นะ นี่แน่ เอาได้ค่าอีกแล้ว อะไรวะ ไม่ได้ตั้งใจจะลานะคะ เออ <laughs> จันนาห้า kill ไปแล้วนะคะ อยากได้ assist ไม่ได้อยากได้ kill อะไรเนี่ย <laughs> ไม่นะวิเกียวฟอร์เลยเหรอ แฟดหนีก็ได้ค่ะ อืม โอ้ยโดนอ่ะ โดน stun โอ้ยโห parry ulti แอสอะ นางฟิโอลา parry ulti แอสเวอร์มาก อะไรคะ ติ๊กทำไมคะ ไม่ได้ตั้งใจลาดนะ ทำไมคะ ฉันมี kill เยอะเนี่ย <laughs> ฉันไม่ได้ตั้งใจลาดนะ เสียใจอ่ะ โอเค เดี๋ยวไปช่วยเพื่อนก่อน อยู่ไหนกันหมดละ อืม ไล่เกรฟอ่ะ ไล่กันกี่คน โอ้โห ข้างหลังเต็มเลย อืม slow ให้ละ เข้าไปเลยค่ะ อะไรประมาณนั้น อะไรประมาณนั้น เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ อุ้ย อ่ะ slow ฆ่ามัน คาซิก อุ้ย คาซิก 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 อืม slow ให้ อืม นั่นแหละค่ะ assist ก็มี kill ก็มี ครบเครื่องมาก อีเกมเนี่ย โอ้ยโอ้ยแอช แอช แอช help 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 โอ้ย หนีก่อน หนีก่อน ฉันจะล่อมันมาไง เนี่ยฉันล่อให้แล้วเนี่ย เออ ฮาวมันแฟดเลยว่ะ <laughs> ฉันล่อแฟดให้แล้วนะ จัดการให้ด้วยฝากไปด้วย บอกเลยนะว่า skin เนี้ยคือสวยมาก ดักดักดักวิโบะแหละ เออ เอาอีนาฬิกานี่แหละ อ้าว โอเค predict พายุ ยกค่ะ อ่า อะไรประมาณนั้น อ่ะ กด rocket ให้ เลิศมาก ทำดีมากเลยค่ะทุกคน อุ๊ย กดยอมแล้วหรอ ปังว่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ ชนะแล้ว เอาสิ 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 ก็เอาสิ ก็เอาสิ ถอยก่อน ถอยก่อน โล่ให้ เอะ เอะ ตายไปซะ นั่นแหละ ตายไปให้หมด <laughs> ไปช่วยกลางก่อน มาแล้ว มาแล้ว ความสวยกำลังวิ่งไปแล้วค่ะ อ่ะ ใส่โล่ให้ slow นี่น่ะ ฆ่ามัน นั่นแหละค่ะ that's it อืม ช่วยตี ช่วยตี อืม อะไรประมาณนั้น นี่ไง โดนแล้วไงคะ ผลักเข้าป้อมไปเลยสิคะ ลีโอน่าโดนป้อมตีตายไปนะคะ <laughs> ลีโอน่ามาจ้า อืม ยังไงคะ slow หนึ่ง ใส่โล่ให้หนึ่ง ยิงลีโอน่าก็ได้นะ อะไรประมาณนั้น slow หนึ่ง นี่ยกค่ะ จะฆ่าฉันเหรอ อีกไหนนะ อุ้ยอุ้ยแฟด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  อย่ามายุ่ง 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 ยังไม่ตายค่ะ ฉันยังไม่ตาย ฉันยังไม่ตาย ไปแล้ววิ่งแล้ว เอ้ย ฉันจะรอดไหมเนี่ย เอ่อ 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 ตรงนี้ได้ไหมคะ รอดไหมวะ รอดไหมวะ มันเห็น ให้สามีราได้ค่าคนเดียวพอ อืม ไม่ต้องให้คนเอา assist เพิ่ม Oh my god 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 นี่แน่ ยกสามีรา นั่นแหละ อุ๊ย ไม่นะ ulti rocket โอ้โห skill อะไรมันเวอร์จังวะ สามีรายังอยู่เลยเนี่ย สามีรายังอยู่เลย เฮ้ย นั่นไง ไม่นะ ไม่นะ โอ้ย โดน shutdown โอเค เราดันต่อ ดันเลยค่ะ มี buff อยู่ เออ เออ โอ้ my god โอ้ my god rocket ทำไมฉันกดไม่ได้เนี่ย มันเป็นอะไร มันโดน knock up ของอีเมาไฟเหรอ ยังไงล่ะคะ นี่นะ ป่วนไปก่อน ป่วนไปก่อน วิโดนว่ะ rocket เลยแล้วกันอีดอก อ่ะ บุ่ม อุ้ย กด ulti ไม่ทัน เฮ้ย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  เอาอีกแล้วนะที่ใส่ไม่ได้อีกแล้วนะอืม อืม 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 ยิงมัน เออ เออ ชัดดาวได้สักที อย่านะคะ อย่านะคะเลียวหน้ามาเอาไร ยกเลยช่ำๆเออ ใส่โล่ให้ ตี ตี จบจบจบรีบจบรีบจบเท่านั้น โอเค ชนะแล้ว ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาดู ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับให้ด้วยนะ เดี๋ยวต้องไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย